คนเก่าขับไวเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เออต้องซ่อนก่อนต้องซ่อนก่อนเดี๋ยวมันหาย
เออเดี๋ยววันเหมือนวันนั้นอะ ว่า ไป สามสองประตูเหรอ
อ่าใช่ใช่
เหรอ
ไปไหมไปหาเพื่อนดีกว่า อยู่ตรงไหนเพื่อน mark ไว้นะ ลองลองไป เดี๋ยวขับ ใช่ใช่เรามันโดดลงมาเดี๋ยวมันโดดลงไปหัวหน้าแล้ว น็อกสองน็อกสองโดดลงไปที่หัวหน้าตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ตายหมดหมด หมดไหมหมดไหม
<laughs> ตกใจ
มันอยู่บนหัวหัวหน้าสองตัวนอกไว้แล้ว ผมเป็นคนนอกไว้ เธอเธอมันอยู่ตรงส้วมเลย ชุดความแมนตาย
อืม ระเบิดไอ้เหี้ย
ไม่ไม่อยู่ตรงผมเลยผมผมพาเข้าวงได้ ตายตายตายหมดตายหมดเหลือบนเขาอย่างเดียว
ไฟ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 ดิพ่อ
เร็วเร็วรีบชิดเขาเร็วรีบชิดเขารีบชิดเขาปาสโมกเยอะๆปาสโมกเยอะๆ อุ้ย นึกว่าระเบิดหาตกใจหมดเลย
เฮ้ยระเบิด
มันเราอยู่ในวงเราอยู่ในวง ไม่เป็นไรเราอยู่ในวง
เออมันอยู่มุมเลยมันอยู่มุมเขา อยู่มุมเขา
บน
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย